สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของพ่อรีนะครับ พอดีเพิ่นมีความฝันดีนะครับ เกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือน มาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวนะครับ ก็ลองไปติดตามว่าบอกเลขตัวใด ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็สิมาตามเลขความฝันเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขคนตายมาบอก เป็นโตเนาะ
คนตายมาบอก คู่เดียว
คู่เดียวนะครับ ก็สิลงให้เป็นรัฐบาลไทย
ค่ะ
ต่างหากเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะลืม จะเสียโอกาสเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็น่าสนใจนะครับ
มันเป็นเลขที่ว่า เป็นคู่เดียวแล้วก็ท่วมกันทั้งสามหม่องเป็นตัวเดียวกันเบิด
เรื่องแปลกอยู่
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ บ่ต้องอันใด บ่อันใดก็อันหนึ่งเด้อ คิดว่า
เขาก็บอกอยู่เนาะนะพ่อรีเนาะว่า มันต้องบ่ไทยก็ต้องลาวแม่นบ่
แม่นๆ
ลาวบ่เข้าเฮาก็ต้องไทยเห็นบ่ล่ะนะครับ
คิดว่าบ่อันใดอันหนึ่งนะ คิดว่า
ก็ต้องลองพิสูจน์เบิ่งเนาะ
เบิ่งทรงมันชัดเจนในการนั้นท่วมกันโพดนะ
บ่อยากถิ่มหรอกว่าถ้าเหลือตัวเดียวเนาะ โอ้ สิบ่ได้ลดขึ้นนั่นนี่เด้ ลดเด้อ ลดเด้อเฮา หมุนลงเด้อ
เนาะ
เออ หมุนเด้อวันน่ะ
มันยังไผน่ะเนาะ ว่าเสียดาย คืออันนี้กับผีคือกันเนาะ บัดนี้
ลืมตัวเฮา พ่อรีนะครับ เป็นเรื่องรัฐบาลไทยเนาะ เอาพ่อรีก็บอกความฝันเลยครับผม
ฝันนั่นน่ะ ฝันว่าบักกอนน่ะ มันเป็นโรคตับ มันเสียชีวิตไปแล้วก็บ่ทันได้โดนบ่ ฝันว่ามันมาเล่นนี่ละ มาเล่นนำอันหม่องบ้านน้า บ้านน้องเมียนี่ละ เลยเห็นมันขึ้นย่างขึ้นมาจากซอย ก็เลยถามว่า ไปหยังก่อน มาเล่นนำอันน้าติ๋มมาเนี่ยว่า มันเลยเอิ้นถาม เอ้า ยังนี่คือได้ยินว่าอันเฮ็ดเลขเฮ็ดหยัง นี่ผีก็สิฮู้อยู่บ่ว่าเฮ็ดอีหยัง <laughs> ตายแล้วก็สิบ่แล้วติเห็นดิ ว่าเฮ็ดอยู่แล้วล่ะ เอ้ย งั้นเจ้ามักเลข ข้อยสิบอกเลขตัวมันออก <coughs> ห่วย มักแล้ว มักคักพู้นแหล้ว ว่าเรื่องมักเลขกันเนาะ มันเลยว่า ฟังเจ้าซื้อเอาโลดเด้อ 26 คนนี้มา อ๋อ เจ้าซื้อเอาโลดเด้อ 26 แม่นบ่ล่ะเนาะ ว่าแม่น 26 มันยังเว้าเป็นกะลุกกะเลียกเนาะ บอกก่อนเนาะ เว้าออกเสียงดังๆ จังเนาะ ก็เลยว่าพอคุยกับมันอยู่คราวหนึ่ง ผัดแม่นเห็นอันไอ้ยายเขียวร้านค้ากับผัวมา ยายลี่ ยายลี่ ไปเบิ่งไฟให้แหน่ ไฟข่อยบ่ติด คันเจ้าเบิ่งให้มันเป็นตาเปลี่ยนก็เปลี่ยนโลดเด้อ ว่าเนี่ยว่า บัดนี้หูเมียขึ้นมาเลยคือแบบนี้ฝันเกี่ยวเรื่องเลขบักกอนก็บอก26บัดนี้มันมาเล่นกันเล่นบ้านอาติ๋มบ้านอาติ๋มกัน126แล้วก็ร้านค้าของอัน ยายเขียว
ไม่เขียว
อันนี้ก็26
อืม
ห่วย
มันก็เข้ากันสามอย่าง
มัน คือเข้ากันสามหม่องจังซั่นเด้ ก็เลยคิดว่า มันก็น่าสงสัยอยู่บ่อันใดก็อันหนึ่งนะคิดว่านะ
เฮาคิดว่าสิเล่นสองตัวเล่นสามตัว สิเอาบ่126บ้านเลยไม่ติม หรือเฮา
126ก็สิโอ้ยย้านเป็นมีศูนย์หลายกว่าว่าคันเห็นคนตายมักมีศูนย์เด้
026บ่
เออแม่น
อืม
แต่ว่า126มันเป็นเลขบ้าน
เลขบ้านแม่ติ๋มเนาะ
ผู้มาบอกเลขนี่มันเสียไปแล้วแหม
อืม
คิดว่าศูนย์น่ะว่า
เอ้ยสิเอาศูนย์ใส่
มักศูนย์หลายกว่า
จากแล้ว
อืม
มักศูนย์หลายกว่าหนึ่ง
026เนาะ
แม่น
0
เอาศูนย์ใส่
2
มันบังเอิญหยังเอาจังนี้มาทุ่มกันหลายปานนั้น
6 เออ
มันตายย้อนลูกตายอยากกินเหล้ามาหาบอกเรียกพ่อใหญ่ลีบ่
126ตอนที่26
อืม
29
26เนาะ
มันก็น่าสงสัยอยู่เด้
กัน29เนาะแล้วก็ลดแต้ม
อืม
ก็ใช้ลดแต้มแล้วเด้อพี่น้องเนาะ เห็นว่าไม่ใช่ไพ่แล้วบ่ลดแต้มเสียดายจังได๋ ผีมาบอกหายเก็ตตัวเดียวไม่ตุ้ย
มันออก56
มันออก56เฮาบ่ยอมลดแต้มเนาะ
<coughs> มันลดผีบอกหนมาลืม
อืม
อืม
คิดว่า
ผีบอกหนสิ
อันนี้จะลดเป็นหยังนี่
เออ ลดก็เนี่ยเนาะ
1 2ผีบอกหนมา
ลดแต้มเนาะนะครับ
มันคันรถเตรียมมักรถตัวหน้าเด้ แม่นบ่
อันนั้นก็
อืม
26
ตัวเนี้ย
แต่ผู้เคยหาดอกว่าเคยเห็นรถตัวใด
ลดตัวหลังเลยเว้ยนะ ให้อย่าแหวกเอาแหวกหลายมันหลุดหลาย <laughs> แหวกหลายหลุดหลายเด้อ
2
แหวกหลายมันหลุดหลาย
แม่นบ่อ๋อ
เห็นว่า10 70ตัวเดียวกันแขนบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ยังว่า16อยู่
ก็ยังแบก แต้ม
ของอันของหมอรวยรถตัวใดอันเลขรถ
ฮะ เอ้ารถกับศูนย์นั่นเอง
รถ 71กับ 70 นั่นเด้
บ่รถตัวใดนั่นตัวหน้าหรือตัวหลัง
อ๋อก็รถไทยตัว
ติ
เออ ถ้าเป็นรถหนามันก็มันแหวกมันหมายถึงว่า มันผิดของมันอ่ะนะ คือคนส่วนใหญ่ผีมาบอกหนเนี่ยคือรถใต้เทศใต้รถแต้มหลังเด้เขาสิบ่รถแต้มหน้า
อืม อ๋อ
แล้วเขาไปแหวกแล้วมันก็เฮ็ดให้เลขมันเสียนะพี่น้องมักก็เรียกเอารถเอาเนาะ
แม่นๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดแหวกแนวพอสังเกตของแม่ไพ่เห็นบ่เอาแม่ไพ่มา57ตัวเดียวเด้
เนี่ย 57ตัวเดียว
พอรถแต้มมันออก56เห็นบ่พอลี่
เออ
นั่นเห็นว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ ก็เลยว่าเขาเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ
เขาไม่ให้เหมือนฝันมีคนมาบอก
ฮะ ผีมาบอกงวดว่าหันนี่
เลขคือกัน เออ
หมดว่า
ซื้อเอาในเด้อ57
อา
มันออก56
โอ
มีบอกหนลื้มคิดพ้อ
ลดแต้มอะเขาลืม พอเรียกว่าสิมาลดแต้มสิมาลดหนาเขาว่ามันบ่คือ
บ่เคยสังเกตอันนี้
เพราะว่าเฮาอะ
บ่เคยฝันซื่อ
ครับ มันก็สิว่องไว้ว่องตัวเดียวเนาะ คือ 26 เนาะ
แม่นแม่น
ทีเดียวตัวกันเท่านั้นนะครับเนาะ 29 ตัวกัน 25 ตัวกันเนาะนะครับ
แม่นแม่น
แค่นี้เล่นมาพอดี
แม่นแค่นี้ล่ะ
ครับเนาะ
มันบอกตัวเดียวแขนๆ ครับ
แล้วสามตัวนี่พอลี่มักเอาศูนย์ใส่ซื่อ
แม่น เพราะว่าถือว่าคนตายแล้ว
แต่ว่าเลขบ้านแม่ติ๋มเนาะ ได้เขียนให้นำ
บ้านแม่ติ๋มก็ 126
เลขบ้าน โอ้ อายุคนตายตัวละ
อายุคนตายที่ได้ยินว่าเท่าใดก็
เออ 43 44 ข้างลง 44 เอาเลขหมอรวยเขียนเลขบ้านแม่ติ๋มให้นำจักหน่อยเด้อนะครับ พี่น้องถามหาเนาะ
เลขบ้าน
บ้านอาติ๋มที่เพิ่นมาเล่นนำนะ ย่างขึ้นมาจากซอย
ที่แรกไปบ้านแม่ติ๋มก่อน
แม่น บ้านหลังนี้ล่ะที่เพิ่นเคยมาเล่นนำกันนะ
เลขบ้าน 126
แล้วไปบ้านแม่เขียวก็ 26 อันนั้นสิหมู่ใหญ่บูนี่ แต่ก็บ่เพียงดอก เอาบ้านหลังแรกนี่ล่ะ เพราะว่าอันนั้นมันเลขตัวเดียวบ่อยู่หั่น เลขสอง
แม่น
เออ เลขตัวเดียวว่าเป็นหยัง เพราะอันนี้มันเลขสามตัว
แม่น
อายุเท่าไหร่
อายุเนาะ อายุ
หมอรวยฮู้มาสินี่
ฮะ
แม่นบ่ฮู้นำไผนี่อายุ
อันไหน
อายุ
อายุนำแม่เขียวน้อยเด้
ติ
เพราะว่าไอ้ควานของข่อยมันบ่ต่างกันปานใด บ่แม่นหลักแน่นอนแต่ 38 บ่แม่นดอก
แม่นเนาะ
เพราะว่าเราบ่เกินข่อยปี 2 ปี ข่อยยังบอกเจ้าแต่มื้อแรกเลย
อายุคือสิน้อย ผู้ใดก็ว่า 38
ก็พอดีแล้วว่ามันบ่แม่น
เขียวอัน เขียวพ่อใหญ่หมาน
บ่แม่น เพราะว่าใกล้กวนกับข่อยสูสีกันอยู่เด้
มันหลักสี่แล้วล่ะ เดี๋ยว
สิแม่นบ่แม่นคือว่าน่ะ
นะครับ มีเขียวน้อยว่า 43 43 เนาะ ทางลง 44 เด้อนะครับ
อายุ 43
นะครับ มันก็สิมีข้างลงกับบ่ข้างลงเนาะ
อายุ 43 44
อย่าว่าหลายตัวเด้อนะครับ เพราะก็ต้องเป็นรายละเอียดจักหน่อยเนาะ วงตัวเดียวเห็นๆ เด้อนะครับ นะครับ
วงตัวเดียวเพราะพันเกี่ยวกับตัวเดียวนั่นล่ะ
แม่นครับ
อันนั้นคือส่วนประกอบหม่องเขามาเล่น
เดี๋ยวพี่น้องถามเนาะ เอฟซีบางคนมันก็บอกดอกว่าอยากให้ลงดอกว่าอันเลขบ้านเลขหยัง แต่ว่าลงมันก็เป็นคนไก่ถามเขาเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ก็จะบ่อยากให้ลงเลขบ้าน
เออ บ่อยากลงเลขบ้านอายุเนาะ แม่นเด้อพี่น้องนะครับ บ่ว่าเห็นต่างอยู่เรื่องนะเนาะ ก็เพราะว่าบางที่เขาเจ้าก็สิถามจังซี่นะ บางทีเขาไปคอมเมนต์ไว้เขาเจ้าก็บ่เห็นนะ คนก็ว่าเฮ็ดงานบ่ละเอียดเนาะนะครับ ที่จริงมันก็ควรถามอยู่ดอก คนตายมาบอกอายุหยังจังซี่นะ นะครับ ครับ เป็นว่านะครับ พอลี่ฝันเนาะว่าไอ้ก่อนที่ตายไปแล้วนะมาบอกเลข
ครับ
พอลี่จะเครื่องนี้นะว่าจะมักเลขเนาะ ไอ้ 26 ตัวเดียวเด้อนะครับ เขียนๆ เลยนะ พอลี่ว่าคนตายก็เลยเอาศูนย์ใส่ให้เนาะนะครับ แต่ว่าบ้านเลขที่ที่มาบ้านหลังแรกคือบ้านแม่ติ๋ม บ้านเลขที่ 126 หมู่ 3 นะครับ แล้วก็มีแม่เขียวกับไอ้สามี เมื่อไปซ่อมไฟให้นะครับ บ้านเลขที่ก็ 26 คือกันนะครับ ก็เลยต้องวง 26 ตัวเดียวเขียนๆ เนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
ส่วน 29 คือการกลับหัวเนาะ 25 คือลดแต้มนะครับ ส่วนเลขบ้านก็ มีแต่ฮ้อนให้ตะบันแม่ติ๋มเนาะ ว่าเลขสามตัวพอดีนะ อาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้นะครับ ส่วนอายุคนตาย 43 นะครับ ตอนตายห่างโลก 44 เด้อนะครับ ก็พิจารณาเอา แต่ว่าบ่มักหลายตัว ตัวเดียวเน้นๆ คือ 26 เท่านั้นเนาะ พอลี่เนาะ
ครับ 26 นี่มันมาท่วมกันสามหม่อง
สามหม่องเนาะ
แม่น
นะครับ พี่น้องบางคนก็สิแคปแต่หน้าจอว่าเห็นเลขหลายตัวก็บ่แม่นเด้อนะครับ บางทีเบิ่งเลขมันต้องฟังให้มันจบ ฟังให้มันละเอียดเนาะ พอลี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าบางครั้งข้อมูลมันก็ต้องละเอียดจักหน่อยมันต้องเข้าใจเนาะนะครับ คือจั่งคนฟังคลิปไม่เขียวกันวะ เดี๋ยวเฮาตีปลากันเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าฟังละเอียด ผู้เขาเจ้าตั้งใจฟังเขาเจ้าถืกสามตัวตรงเนาะ แต่ผู้เฮาฟังพอดหลวดก็เลยบ่ได้นำเขา
ผู้ไปหาเสียก็บ่ได้ เฮาก็ได้
ถืกสามตัวเก่งเนาะ
เก่งตัวเพิ่นก็ตีง่ายเนาะ นะครับ เดี๋ยวเลขกัน เลขลาวสามตัวเดี๋ยวลงให้เนาะ
ค่ะ
เออ เลขลาวสี่ตัวนะครับ
สี่ตัว
พอลี่กำลังเฮ็ดอยู่ เพิ่นเฮ็ดแบบสูตรล่วงหน้ากับสูตรมือมันให้เบิ่งสองอย่างใส่กัน
ครับ
ว่าการเฮ็ดพอลี่มันสิได้ผลบ่สูตรเนี่ย ไอ้เฮ็ดสูตรล่วงหน้าได้ผลปั๊บ เฮาก็สามารถบ่ต้องรอเลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับ เบิ่งว่าช่วงนั้นใกล้กันครับ เฮาเฮ็ดก่อนนี่มันสิตรงกัน ถ้ามันตรงกันแล้วใส่ได้เลย
อันนี้ก็ลงไปแล้วล่ะ แต่ว่าก็คือย้านพี่น้องลืม เพราะว่ามันไปลงว่าลาว พี่น้องอาจจะบ่ได้ใส่ใจ ย้านเสียโอกาสเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
สำหรับเลขอันนักกรเนาะ ที่เสียชีวิตตายไปแล้วเนาะ มาบอกคักบอกแน่ครับ เลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเนาะ แต่ว่าถึงสิว่าลดแต้มก็ย้าน
ตายไปบ่ทันได้พอปีเด้
โอ้ย เกินพอ 2-3 เดือนยัง
บ่ทันตายเนาะ มันคนบ่ทันพอ 2-3 เดือน
มันพอทำดอก มันจะไปว่าหั่นนี่
มันจะไปว่าไม่ บ่ทันโดนเด้
ก็เห็นมันลดแต้มเขามีอันไพ่อันนั้นก็เลยย้านนั่นว่าเลขตัวเดียว ให้เลขตัวเดียวเขาต้องลดเด้นะครับ
ย้านมันคือกันเนาะ
คนนี้เขาก็ต้องสั่นล่ะ คนซื้อเลขเป็นนี่ ข่อยผีมาบอกเขาสิลดแต้มลดนะ เอาไปตุ้ยเจ้าหน้าที่เจ้าได้บัตรนี่ สรุปให้มันได้เด้อ
สรุปว่าพ่อลีฝันเห็นไอ้ก่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว มาหาน้าติ๋มมาเล่นนำ เพราะว่าเพิ่นเคยลึงกันเนาะ ว่ามาหาน้าติ๋มแล้วก็เลยมาเห็นพ่อลี เห็นบ่ ผ่านมานี่ ก็เลยว่า เจ้ามักเฮ็ดเลขติ ข้อยสิบอกเลขเจ้า เพิ่นก็เลยว่า 26 ว่าซั่น เพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยมีแม่เขียวกับพ่อใหญ่แอดเด้ มาบอกไปเฮ็ดไฟให้เพิ่น บ้านเลขที่แม่เขียวก็ 26 บ้านของแม่ติ๋มก็ 126 บัดนี้ก่อนมาบอกก็ 26 คือกัน เข้ากันสามอย่าง ก็สิมี 026 พ่อลีว่าคนตายเอาศูนย์ใส่ แล้วก็ กัน 26 เป็น 29 ก็ 26 ลดแต้มก็ 25 คนตาย เลขบ้านแม่ติ๋มก็ 126 หมู่ 3 อายุไอ้กรก็ 43 ข้างโลง 44 ปีเด้อค่ะ
เอานะครับ ก็ถือว่าละเอียดเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยก็สรุปได้ดีนะครับ กำลังพัฒนาเนาะ นะครับ กำลังดีแล้วนะครับ ค่ะ แต่ว่าความฝันนี่มักตัวเดียวหางเดียวเด้อพี่น้อง 26 แขนๆ เนาะ วงให้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือคือการลดแต้มกลับหัวเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้หมานนำพ่อรีเด้อนะครับ สำหรับฝันรัฐบาลไทย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมฝันแรกเนาะพ่อรีเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะ ก็โชคมันๆ สุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ